สวัสดีครับไลฟ์คุกกี้รันนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนเข้ามาครับ ก็มีเก็บท็อฟฟี่ให้ได้ครบตามจำนวนก็ได้รางวัลตามที่เห็นนี่เลยครับ อันนี้ก็เป็นสมบัติ ที่มี power บวกกับอันนี้เป็นเพชรฟักทองครับ ก็เห็นเขาบอกว่าสุ่มไอเทมกันพอครบ หกร้อย ชิ้นก็ได้คริสตัลไปครับ ยี่สิบห้า คริสตัลอ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้ผมจะมา แนะนำเซตทำคะแนนครับ ก็คือคงไม่พ้นเจ้าชีสเค้กนะครับ สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกก็คือ double coin ครับ ก็ต้องสุ่มให้ให้ได้เหรียญเหรียญสองเท่าเนี่ย อ่าส่วนสมบัติที่แนะนำจริงๆนะ ก็เป็นโดนัทครับ เพราะว่าเวลาเรางกเก็บอ่าซองจดหมายที่มันลอยๆของชีสเค้กเนี่ย เรามีสิทธิ์ตกเหวสูงครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามีโดนัทเนี่ยเราจะ save ได้มากเลยถึงสองครั้ง แล้วก็โดนัทเนี่ยสามารถฟื้นเลือดผลัดหนึ่งไปได้ถึงสามครั้งครับทำให้ไปจุด ไปถึงจุดไออักษรเยอะๆตรงด่านช็อกโกแลตครับ ตรงนี้ครับ ผม save รูปมาให้ดูครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือชีสเค้กคือกำลังฟื้นเลือดครั้งที่สามสังเกตนะเลือดยังกำลังฟื้นเนี่ยก็คือเนี่ยเลือดเท่านี้คือยี่สิบครับ ถ้าไปอีกนิดเดียวก็ได้ตัว ไอ ก็ถึง bonus time แล้วครับ กลายเป็นโบนัสหมีนั่นเองเพราะว่าเลือดกระพริบครับ ก็ อืมเซตนี้มัน น่าเล่นสุดเพราะว่ามันชัวร์ไงมีเหวกันเหวด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องใส่ boost เลือด ใส่นาฬิกาใส่ fast start แล้วก็วิ่งผลัดผลัดอบังนะครับ ก็อันนี้ถ้าใครไม่มีตู้เซฟก็เอาแท่งทองไป ส่วนคลิปนี้ครับที่ผมจะใช้ผมจะใช้สองชิ้นนี้ครับ เพราะว่า มันจะได้ตังค์เยอะกว่า เพราะว่าบวกเปอร์เซ็นต์เงิน แปดเปอร์เซ็นต์ถึงสองชิ้นเนี่ย บวก coin แปดเปอร์เซ็นต์ทั้งสองชิ้น แต่ว่าอันเนี้ยมันพลังงานลดช้าลง สามเปอร์เซ็นต์ส่วนอันเนี้ยเพิ่ม speed ห้าเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ไปถึงจุดเมื่อกี้ได้เหมือนกัน ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าจะทำ เงินได้ถึง สี่หมื่น หรือเปล่าครับ เป้าหมายของคลิปนี้ครับต้องได้เงินเกิน สี่หมื่น ครับ ข้อแม้อีกอย่างก็คือต้องเก็บลูกไฟให้ครบนะครับ รวมทั้งลูกไฟจาก bonus time เอ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ลูกไฟชิ้นสุดท้ายสำคัญนะครับ ไม่งั้นมีโอกาสไม่ถึงนะ เซตเล่นเซตนี้ถึงแม้ได้เงินเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าเสี่ยงครับ เพราะว่ามีโอกาสพลาดได้เนื่องจาก speed ที่มากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ คลิปนี้จะไม่เน้นเก็บคะแนนนะครับ ผมจะเน้นเก็บเหรียญอย่างเดียว เห็นแต่เหรียญครับ เยลลี่ผมไม่สนนะ เป้าหมายคือเก็บเหรียญครับ แหมน่าจะมาเคลียร์ทางตรงนี้ครับ เพราะว่าเราตรงนี้เราเก็บ ไอ้นี่ไม่ได้นั่นเองครับ เพราะนกมันบังอยู่ครับ เก็บซองจดหมายที่ลอยๆไม่ได้ ถ้ามีทหารเคลียร์ทางหรือว่าชีสเค้กเคลียร์ทางเนี่ยจะดีเลยครับ ก็ชีสเค้กแพทใหม่ครับ มีเสียงกระโดดขึ้นมาแล้ว พร้อมเสียงสไลด์ครับ แพทเก่านี่เป็นใบครับชีสเค้ก แต่ว่าลูกไฟเก็บลูกไฟแล้วมันอืดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไมมัน มันอืดไม่เหมือนตัวอื่นที่เก็บแล้วเร็วครับ เก็บแล้วอืดอย่างนี้ก็เสียเปรียบตัวอื่นอยู่ดีครับ อ๋อแฟรี่มาช่วยครับดีเลยครับ จะได้เก็บอ่าเก็บเหรียญได้ไม่เหนื่อย อ้าวเวรกรรม ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าดีครับ เพราะว่าเรามีแฟรี่แล้วตรงจุดบนอักษรเยอะๆตรงนั้นก็ มีโอกาส ขึ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าแม่เหล็กเราแรงนั่นเองครับ เพราะว่าอักษรมันค่อนข้างจะห่างพอสมควร ถ้าใส่ขนนกชิ้นเดียวมีโอกาสพลาดไง นี่ผมไม่เน้นเก็บคะแนนครับ ก็เลยไม่เก็บครับ ซองปิวว่อนครับ เก็บสบายเลยครับ มี แฟรี่มาช่วย จะถึงแล้วครับ แน่นอนครับ โบนัสมีครับ ก็ต่อไปก็เป็นอาบังนะครับ ก็มันจะมีจุดที่มีแม่เหล็กครับ เราก็เลี่ยงได้นะ เพราะว่าถ้าเก็บแม่เหล็กอะ ไอเพชรเหมียวมันจะไม่เสกเหรียญเหมียวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราหลบได้เนี่ยก็หลบไปครับ อันนี้ต้องห้ามหลบครับ ไม่งั้นเราชน อันนี้ต้องเก็บอยู่แล้ว แต่อีกสองอันข้างหน้าต้องหลบครับ เราจะได้เหรียญเหมียวเพิ่มขึ้น เหรียญเหมียวก็ยี่สิบบาทครับ ตรงนี้ครับจุดแรกนะ เนี่ยครับหลบไปเลยครับ นี่เราเก็บข้างบนเลยครับ เราเก็บเน้นเหรียญนะครับ อ้าว จุดนี้ลืมครับ มัวแต่เก็บ จริงจุดจุดนี้ครับ หลบแม่เหล็กได้ครับ แต่เมื่อกี้ชีสเค้กมันยิงพอดีครับ ผมลืมครับ ไม่เป็นไรครับ โบนัสหมีผัดที่สองนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีอักษรให้เก็บแล้วครับ จุดจุดแถวนี้ครับ เพราะว่ามันจะตายแล้วครับ ไม่มีจริงๆครับ ก็ทำได้แค่หมีเดียว อ้าว เอ้ย เอ้ยเชียร์ยังไม่บัฟเลือดให้เลยครับ เราจะถึงไหมเนี่ย ก็ยังเกินนะ เห็นไหมครับ สี่หมื่นกว่า ขนาดเชียร์ไม่ได้บัฟเลือด เพราะว่าผมจำได้ว่ามันจะตายหลังจากนี้พอสมควรน่ะ ก็เท่านี้แล้วกัน สี่หมื่นอย่างที่เห็นนะครับ อ้าว ครบครับ สำหรับท็อฟฟี่ โอเค สี่หมื่นสองพัน นะครับ ถ้าเชียร์บัฟก็อาจจะได้มากกว่านี้พันพันหนึ่งมั้งครับ อันนี้ก็คำนวณคร่าวๆ ก็แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ